มาครับ วันนี้จะพาไปดูการติดตั้งประตูบานเฟี้ยมสวยๆครับผมนี่อันดับแรกเราก็ต้องเข้าโครงก่อนนะครับผมเพราะว่า เราผลิตสำเร็จมาจากโรงงานแล้วนะครับผมอันนี้เราวางก่อนนะครับวางประกอบโครงเข้าโครงกันก่อนนะครับผมใส่ล้อใส่ ล็อกใส่ลูกบงลูกบิดอะไรให้เรียบร้อยครับผมจากนั้นเราก็ยกติดตั้งเลยครับผมเนี่ยยกติดตั้งออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ก่อนนะครับผม ยกติดตั้งแผ่นชงแผ่นชิมล็อกหัวล็อกท้ายให้ได้ระดับก่อนนะครับผมจากนั้นเราก็จะใส่กระจกครับผมต่อไปเราจะใส่กระจกนี่แน่ยกกระจกใส่ครับผมเออยกกระจกใส่เสร็จเราก็ต้องลองดูเลยครับผมนี่ อันนี้เปิดก่อนนะครับผมเปิดดูว่า มันเปิดสะดวกหรือเปล่าลื่นหรือเปล่าเอออันนี้กระจกหนาแปดมิลนะครับผมกระจกหนาแปดมิลน้ำหนักมันก็จะเนิดๆหน่อยนึงครับผมเพราะว่ามันหนักนะเออถ้าเป็นใส่กระจกสักหกมิลเนี่ยกำลังพอดีเลยอันนี้ลูกค้าบอกว่าอยากได้กระจกแปดมิลเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าเองว่าสันเออ เปิดแล้วเราก็ปิดดูครับผมปิดดูเลื่อนมาทีละบานทีละบานว่ามันหนักหรือเปล่าว่ามันหนืดหรือเปล่าเออเราจากนั้นเราก็ต้องล็อกครับ จะมีกรกลางเราก็ต้องล็อกกรกลางก่อนเออล็อกกรกลาง อ่าล็อกทีละข้างนะครับผมเออจากนั้นเราก็มาล็อกอีกข้างนึงล็อกดูก่อนว่ามันล็อกได้หรือเปล่าก่อนที่เราจะส่งงานนะครับผมเออ เนี่ยเลื่อนปื๊ดเลื่อนปื๊ดเลื่อนปาดไปเลยนะครับผม ล็อกบานซ้ายล็อกบานขวาเออเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมอันนี้ตรงกลางลูกค้าไม่อยากได้มือจับนะครับอยากได้แบบล้นๆเลยจากนั้นเราก็มาออกประตูบานสวิงบานใหญ่นะครับผมโอ้โหสวยงามพระรามแปดเลยนะครับผมเนี่ย